พาโมจิเข้าบ้านเลยค่ะเดี๋ยวแคมูลทำหน้าที่เอาโมจิเข้าบ้านแล้วเด็กจิ๋วก็เดี๋ยวเด็กจิ๋วจะไปตามจีน่านะคะ
ตามมาทำไมคะ
ตามทำไมฮะ
ตามเจน่ามาดูโมจิเหรอ
ไม่ใช่เด็กจิ๋วจะตามจีน่ามาดูโมจิแล้วก็เซอร์ไพรส์จีน่า
เมื่อกี้แม่มองไปไม่เห็นเจน่าอยู่เลยลูก
เราจะได้ไม่อยู่ลงใส่ไปกับโกมั้งลูก
เขาจะต้องกลับกับอาโกเจน่า
เออ
จิเข้าบ้านแล้วตอนที่พี่โมโม่มาปุ๊บอ่ะพี่โมโม่อึทันทีตรงนี้เลย แม่จำได้ใช่ไหมลูก
เนี่ยอยู่เท่าไหร่นะอุ้ย
ทำไม
เละเละ
เละอะไร
อ๋อภาพเป็นสีเหรอ
ผ้าเป็นสีเขียว
ตกใจเลยนึกว่าเอื้ออีกแล้ว
อันนี้อายุ เท่าไหร่อ่ะ
3 เดือน
อุ้ยอายุ 3 เดือน
เฮ้ยแม่เอาโมจิไว้ตรงนี้ก่อนนะคะแม่โมจิไว้ตรงนั้นก่อนนะคะเดี๋ยวหนู
เจน่าไม่อยู่จิ๋วโอ้ยน่ารักมาก
โมจิ โมจิเอ้ยเหมือนตุ๊กตาเลยอ่ะ
ใช่ครับ
โมจิออกมาลูก
สวยมาก
โมจิเขากลัวอยู่
อ๋อป่วย
อุ้ยเขากลัวเขากลัวเขายังไม่คุ้น
อ๋อกลัว
อ่ะโมจิ
เหมือนตุ๊กตาจริงนะครับ
อ่ะพี่ท่องทำเสียงกุ๊บกิ๊บกุ๊บกิ๊บซิมันจะหันมาโมจิอุ้ยเดี๋ยวระวังตกนะป้าโมจิ
วิ่งมาหาผมนะ
มันจะอึเนี่ยเลยมันจะฉี่หรือเปล่าอย่าฉี่นะโมจิถ่ายรูปก่อนโมจิโมจิ ทำก๊อบแก๊บตรงนี้ป้าแล้วว่ามันถอยตกไป ไม่ได้หน่อยโมจิ โมจิเว้ยจะตกจะตก
แป้งอยู่สูงไหมแป้งสูง แป้งอยู่สูงไหม
กำลังคุยตอน
จีนจะไปปลุกเฮโรมาเลยเหรอลูก
ไม่ใช่ค่ะเฮโรนอนเล่นใส่หูฟัง
กำลัง คุยกันอยู่ว่าพี่คิดถ้าเผื่อเป็นไปได้จะเป็นตัวอะไรตอนแรกผมชิวาว่าแล้วเหรอ มีบอกแล้วจะเป็นไอ้นี่ดีกว่า
เรื่องคุณเคยกับพี่กันใช่ไหม
ให้เขาอยู่พื้นไม่เอาดีกว่าอย่าอยู่พื้นเลยพื้นมันเลอะอยู่เขายังรับวัคซีนไม่ครบ
ทำไมอ่ะ เฮ้ยอย่าเพิ่งอุ้มเลยลูก
กี่เดือนครับตัวนี้
หยุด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 
อย่าเพิ่งอุ้มเลยลูก
หยุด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 พิมพ์เดี๋ยวน้องตกแน่ๆเลยพิมพ์ไม่สามารถ
ไม่
เออดูดิ คือถ้าน้องตกอ่ะขาหักเลยนะเพราะว่าเขาบอบบาง
รู้หนูรู้หนูรู้
นั่งลงนั่งลงลูกนั่งลงค่ะ
กลัวตกครับ
โอเค
ขอแค่ลูก
เขายังเล็กอยู่เขายังรับวัคซีนไม่ครบเดี๋ยวมันมีเชื้อโรคที่เราเหยียบไปเหยียบมามันมีแบคทีเรีย
สวยไหมเฮโร
อ่ะ
สวยไหมเจโร
อ่ะ
โมจิเอามาก่อน
พิมพ์เอาหน้าก้มมาใกล้ๆโมจิ
แล้วไม่ดุเหรอ
พี่ดูนี่ไง
อ่ะหนึ่งสองโมจิโมจิ
เจโรอยู่สูงก๊อบแก๊บไหมหนึ่ง
หนึ่งโมจิโมจิเอาออกข้างเดียวพอจิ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  อ่ะกลายเป็นชื่อจิไปละจิจิ โมจิโมจิ
เติมจีไปเติมเจมาข้างหน้าแล้วกัน แล้วอันนี้จะเลี้ยงคนละกรงกับโมโม่เหรอ แล้วกรงไม่เยอะเกินไปเหรอ
อ่ะกูได้จะเปิดฟาร์มหมาแล้วเจโร
นี่ได้ข่าวว่าเฮโรเห็นตอนจอดจากบ้านเฮโรถามไปไหนบอกว่าจะไปดูหมาแต่ไม่ได้บอกว่าจะซื้อใหม่เฮโรถามว่าจะไปซื้อใหม่ไหม
ก็ไปดูไงถ้ามีถูกใจก็เอาไง
กูเรียกบอกว่าไม่ซื้อใหม่
เจโรถูกใจไหมเจโร
ไม่รู้เลยมันจะกัดไหม
ไม่กัด
นี่ไง
แม่ขอถ่ายรูปโมจินิดนึงพิมพ์
อันนี้ตัวผู้หรือตัวเมีย อันนี้ตัวผู้หรือตัวเมีย
ตัวผู้เป็นตัวผู้ชาย
จริงเหรอ
โมจิ พิมพ์มาทางนี้
ลุมลุมลุม
ตัวผู้ชายปกติต้องซุกซนแต่นี่เรียบร้อยแต่โมโม่อะเป็นผู้หญิงแต่เป็นผู้
จิ เดี๋ยวมันจะฉี่แล้ว พี่ว่ามันปวดฉี่
แต่ว่า
จิ อุ้ยรู้แล้วลืมซื้ออะไรอุ้ยนอนเลย
ก็ซน
จะนอนละลืมซื้ออะไรให้จิ
อะไร
ผัดลองฉี่
เราไม่เหมือนเรา
มันให้มันฉี่อันเดียวกันเหรอมันไม่มีทางหรอกมันต้องฉี่
<laughs> ไม่หันเลย
จิ
งมก้มหน้าอย่างเดียวเลย
โมจิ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 
มาโมจิเจอโมโม่ครั้งแรกจะเป็นยังไง
อย่าลืมไปบอกน้องพี่ไก่นะว่ามีของขวัญมาฝาก
การน้ำมีของมาฝากนะ
ดูดิจิ๋วจะมีแผนหลอกไก่ย่า
ว่าใครคะ
มาอีกไก่เด็กจิ๋วมีของมาค่ะ อีป้องคะ
บอกพี่ป้อมก่อนเลยเหรอ
ไม่ต้องอีป้องดูแลเลยค่ะ อีป้องนะพี่มีของฝากจะมาฝากนะ ไม่ท้องหายไปไหนวะ
โมอยู่ โมอยู่อีกจ้ะ
นั่นแน่ มาไหม
มาใหม่ โม
อึ้งโอ้อึ้ง
มีน้องมาใหม่นะ
ไหนโม่
ชื่ออะไรบอกเร็ว ชื่ออะไรคะ
ชื่อโมจิค่ะ
เฮ้ยเมโม่ขนยับเยินขนาดนั้นน่ะ
โมจิ <laughs> ต้องหวีต้องหวี
ฮะ โม่
โมมีน้องมาแล้ว
ขนนุ่มมากเลยจ้ะหนูจับดูแล้วจะติดใจ
แล้วนี่จะอยู่กับโมโม่ได้เหรอ
ก็เดี๋ยวแยกกรง
ชื่อเหมือนกันอยู่ได้โมโม่โมจิ
เพราะว่านี่มันตัวใหญ่กว่า
ไม่เหมือน
อ๋อมีน้องมา
เฮ้ยแม่ไม่ขนมันเป็นก้อนๆกันนะ
มันยังไม่ได้หวีไง ไม่ตื่น เดี๋ยวแม่หวีให้ก็สวย นะ อย่าฉี่ใส่ถุงนะ
ไม่ใช่
เขาอยากฉี่โอ้ยต้องเอาน้ำให้เขากินก่อนป้าเขาไม่ได้กินน้ำเลย
ลองเอามาไอ้นี่ด้วยกันดูว่าเขา
ตั้งนานแล้ว
เนี่ย
ต้องค่อยๆให้เขาปรับตัว อย่าให้เขายืนบนพรมนะไม่งั้นเขาฉี่แน่นอน
เอาออกก่อน
ถุงอาหารหมดแล้ว
เอาพุ่งออกไปก่อนอย่างนี้นะ
อุ้ยพี่โอ๊ยตายแล้ว เสียวอ่ะ
เอาไว้ในตะกร้าก่อน่
ไม เอาไว้ที่พื้นแม่ป้อนน้องจะคว่ำลงมา เพราะไอ้นี่มันเล็กกว่าโม่เยอะ
ไม่ต้องจองเหรอตอนนั้นอะ
แต่เขาขับ
อันที่ไม่เหมือนกันนี่คือเขากินอะไรอ่ะ
เขากินรุ่น starter เม็ดมันจะเล็กกว่าของโม่ยี่ห้อเดียวกันในของโม่มันจะเม็ดใหญ่หน่อยอันนี้เม็ดเล็กกว่าของโม่อีกแล้วเวลาจะให้นะ
ลงไปจากตักนี้สิเราเล่น
ต้องแช่น้ำก่อน ไม่ได้ให้เลยแล้วกินแค่วันละ2 มื้อ
แม้แต่เขาบอกว่าถ้าเผื่อมันกินได้ก็กินแข็งมันก็ได้
เหรอ
มันแค่เจอฟันเกย์
อ้าว
นอกจาก Dek jew Chill Out แล้วมีอีกตั้ง4ช่องนะคะช่องที่1ค่ะช่องเด็กจิ๋วนิวทอยค่ะช่องที่2ช่องเด็กจิ๋วแอนด์ดรกอนค่ะช่องที่3ค่ะ Little Chef ค่ะช่องที่4ค่ะ Small World นะคะ มีตั้ง4ช่องนะคะคือน้ำพิมพ์ฝากเพื่อนๆ Subscribe ให้ครบทุกช่องเลยนะคะบ๊ายบาย